สวัสดีครับทุกๆคน และในวันนี้ก็จะพาทุกๆคนมาชมสวนมะม่วงหิมพานต์นะครับทุกคน ซึ่งจะลงพื้นที่พาทุกๆคนมาดูต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นสวนเนาะที่ปลูกไว้นะครับทุกคน จะพาทุกๆคนมาดูต้นเนาะ ซึ่งในระยะนี้นะครับทุกคน ต้นมะม่วงหิมพานต์ก็กำลังทำการออกดอกนะครับทุกคน นี่เลยเนาะ ต้นมะม่วงหิมพานต์กำลังทำการออกดอกนะครับทุกคน ซึ่งจะพาทุกคนมาดูภายในสวนนะครับทุกคน จะพาทุกคนมาดูวิธีการปลูกและวิธีการรักษานะครับทุกคน ต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะ ซึ่งจะเป็นระยะที่ทำการออกดอกเนาะ และจะพาทุกๆคนมาดูนะครับทุกคน ซึ่งรอบๆต้นนะครับทุกคน และในการปลูกนะครับทุกคน ต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะ ในพื้นที่สวนตรงนี้นะครับทุกคน จะเป็นการปลูกแบบธรรมชาตินะครับทุกคน จะเป็นการปลูกต้นมะม่วงแบบธรรมชาติเนาะ มะม่วงหิมพานต์นะครับทุกคน จะพาทุกคนมาดู มาดูลำต้นก่อนนะครับทุกคน ลำต้นของมะม่วงหิมพานต์เนาะ ลำต้นสวยนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นการปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกไว้นะครับทุกคน และในการดูแลรักษานะครับทุกคน ในการดูแลรักษาเนาะ ก็ไม่ได้ดูแลรักษาอะไรมากนะครับทุกคน ก็แค่ปลูกทิ้งไว้นะครับทุกคน ภายในสวนเนาะ และในการใส่ปุ๋ยอะไรนะครับทุกคน ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับทุกคน จะปลูกไว้ทิ้งไว้แบบธรรมชาติเลยนะครับทุกคน และจะพาทุกคนมาดูรอบๆสวนเนาะ ซึ่งภายในสวนนะครับทุกคน ต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะ อายุนะครับทุกคน อายุก็ประมาณหกปีนะครับทุกคน ซึ่งจะเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะครับทุกคน อายุได้หกปีเนาะ กำลังเริ่มทำการออกดอกนะครับทุกคน ซึ่งกำลังทำการออกดอกนะครับทุกคน และในสวนนะครับทุกคน ต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะ ทำการออกดอกเยอะนะครับทุกคน แต่ละปีเนาะ ทำการออกดอกเยอะนะครับทุกคน ซึ่งพาทุกคนมาดูสำหรับใครที่ต้องการนะครับทุกคน หรือว่าอยากจะปลูกต้นมะม่วงหิมพานต์ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับทุกคน ซึ่งกำลังออกดอก จะพาทุกคนมาชมดูภายในสวน ซึ่งภายในสวนนะครับทุกคน จะปลูกแบบธรรมชาติทั้งหมดเลย ปลูกทิ้งไว้นะครับทุกคน แต่ว่าต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะ จะเป็นต้นที่โตเร็วนะครับทุกคน โตเร็วนะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องรักษาอะไรมากนะครับทุกคน แต่ก็จะมีข้อเสียนะครับทุกคน ต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะ จะมีข้อเสียก็คือบางต้นนะครับทุกคน อาจจะมีปลวกนะครับทุกคน ซึ่งปลวกเยอะนะครับทุกคน ถ้ามีปลวกเยอะ อาจจะทำให้ต้นมะม่วงหิมพานต์ของเราตายนะครับทุกคน หรือว่าถ้าเกิดมีลมแรงๆนะครับทุกคน หรือว่าพายุเนาะ อาจจะทำให้ต้นมะม่วงล้มนะครับทุกคน ด้วยลมแรงเนาะ ซึ่งข้อเสียของต้นมะม่วงนะครับทุกคน ก็คือระยะนี้เนาะกำลังทำการออกดอกนะครับทุกคน อาจจะพาทุกคนชมดูรอบๆสวน ระยะที่ต้นมะม่วงกำลังทำการออกดอก ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ภายในสวนเนาะ ซึ่งจะเป็นต้นมะม่วงทั้งหมดเลยเนาะ ซึ่งข้อเสียนะครับทุกคนก็คือตัวอย่างเลยนะครับทุกคนนี้เนาะ เวลาที่ลมแรงๆนะครับทุกคน มันจะทำให้ต้นมะม่วงของเราล้มนะครับทุกคน ก็คือนี่เลยเนาะนะครับทุกคนก็คือข้อเสียของต้นมะม่วงหิมพานต์ บางต้นก็ล้มนะครับทุกคน โดนลมแรงๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนภายในสวนเนาะ ก็ประมาณนี้เลย อย่างไรก็ขอฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคน